สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู มื้อนี้มากับมีหมู่จ้าพี่น้อง มีหมู่มาอีกแล้ว เลี้ยงน้องอีกแล้วจ้ามื้อนี้นะพี่น้อง เลี้ยงน้องอีกแล้วจ้ามื้อนี้ มื้อนี้มากับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับไฮโซบานนาแล้วเด้อจ้า ปะไปเลาะ
อันแล้วก็มากับ
สวัสดีครับผม ยุดดีอร่อยนัวครับ
เลี้ยงน้องคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาเลี้ยง
เฮาบ่ได้พ้อกันโดนแล้วเด้เนาะ
เดี๋ยวลืมสวัสดีแล้ว สวัสดี
สวัสดีจ้า
อ้าว สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
โอ้ย
แอวหยังมื้อนี้
นั่งรถมานำกันแท้
<laughs> นั่งรถนำกัน มันบ่ทักทายกันว่า
มื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดหยังสู่น้องกิน
จุ่มเด้ จุ่ม เอาโซ่พี่น้องดู โซ่พี่น้องดู
แจ่วเพี้ย แจ่วเพี้ยนะ
แจ่วเพี้ย
แจ่วส้ม อ่ะ แจ่วเอาไปทางนี้เลย
ปาด เนื้อมันจะแซ่บ
แจ่วส้มพี่น้อง แจ่วส้ม
มื้อนี้เฮ็ดหยัง จุ่ม
จุ่ม จุ่ม แจ่วฮ้อน
หนึ่ง สอง สาม
แจ่วฮ้อนพี่น้อง
ว้าว
แจ่วเพี้ย
ผัก ผักพี่น้อง เอาผักให้พี่น้องเบิ่งแหน่
แจ่วฮ้อนแม่นบ่
ผักครับ จัดไป มาเด้อพี่น้อง ลมเย็นเย็นอยู่นา
มากินอยู่นา
ลมเย็น ลมเย็นซวยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บเสยสูเด้อครับ แต่มื้อหน้าสิชวนเราไปนา อร่อยนัวอยู่
มื้อนี้มานาจ้าพี่น้อง
เอาเฮา
เอา
หม้อฮ้อนแล้วเฮา
ฮ้อนแล้วเด้น่ะ
ประเดิมเจ้าประเดิม
เปิดผ้าอบเลยบะ ว้าว
มาเด้อ เอานี่ลงเนาะ โหระพา
โอเค
เอาลงเลย
ต้ม ต้มไปแล้วละหน่อยนึง
มันหม้อนั่นหม้อถ่านดอก
เบิ่งอันเตากับหม้อ
อยู่นาเฮามีส่ำใดก็กินส่ำนั้นเนาะ เห็นบ่ บ่ได้เฮาอยู่บริบาลเด้
หม้อน้อยก็เตา
เพี้ยเนื้อนะ
เอาเนื้อลงเลยโอม
อ่ะ ลงเลยจ้า
หิวข้าวแล้วเด้นี่
ข้าวสวยข้าวสวย
เอา ได้บ่ เอา เออ เอียงให้
ชวนพี่น้องมากินข้าวสวย
เอาสิซะเนาะ
เออ เอาเอียงให้
พี่น้องมากินข้าวสวยนำกันเด้อ
นี่
อ่ะ เนื้อลงเนาะ
นั่งขนาดบ่น่ะ
ได้เด้
มาแหย่กันเอาพี่น้อง ค่อยแซ่บ ลมเย็น ลมหนาวดินี่
จุ่มเอาเฮา
แซ่บๆเลย
เออ นี่ นี่เธอ เขาเอาลงให้แล้วนี่เธอเอาไหม
บ่
จุแป๊บเดียวเอาเส้นลง
บ่ต้องเอา นี่พี่น้อง
ตักเอา
คันเขาเอิ้นว่าจิ้มจุ่มเด้
จุ่มทกบ่
จุ่มปุ๊บ ได้แล้วเด้นี่
ทก โอ้ แจ่ว
ว้าว
แจ่วเพี้ย น้ำลายแตก
เนี่ย ส่ำนี้พอสะดุ้ง
พู้นนะ เนาะ พี่น้อง แจ่วเพี้ยเด้อนี่
จิ้มก่อน
จะแซ่บ ขอจิ้มหน่อยเด้อ
เป็นไง
แซ่บอีหลี
แซ่บบ่
แจ่วส้มนี่แซ่บบ่
ซิมไปซิมหนึ่ง
บ่ พู้นนะ
นม
ว้าว
จะแซ่บแท้ เอาน้ำเด้อ นี่ครับ มาเด้อ มาเด้อ ทีแรกว่าจะกิน ได้กินโดนแล้วเนี่ยนะครับ ลืมเนื้อตั้งเตาแล้วแล้ว <laughs> เมื่อเอาเนื้ออยู่บ้าน
กับหัวเธอเท่านะ
ตั้งเครื่องตั้งเตาตั้งพักเรียบร้อยลืมเนื้อ
เอามาเบิดทุกอย่าง ยกเว้นเนื้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ขอจองแน่จ้า
จองอะไร
จองบวง
จ่องหยัง
ตักซุปตับซุปเฮา น้ำซุปนัวนัว น้ำซุปแบบว่าเอาอันเอาแจ๊เอาเพียลงบ่
อืม
ก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบว่ามีกลิ่นอายของความนัว
อืม
อืม
แล้วก็ผัก นี่
ป๊าดคือเลือกเมนูได้ถูกใจแท้ว่าเข้ากับบรรยากาศลมหนาวเลย
เนาะ ลมหนาวอยู่หน้ามาถ่าลมหนาวด้วยเนี่ย คันมีหมอกในเหลือแต่ที่กลางเต็นท์นอนเลยเด้
กางเต็นท์นอนแล้วกันเขาจีท่าไข่เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ บาย
ถ้าปลาแดกน้ำ
สุดยอดแมนใส่ปลาแดก
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บเสยสูยังมา
ได้ยังกินนอกข้างนั้น
อืม
มื้อใดยายเราสิดูดเขา
จักว่า
นุ่มใหม่นะว่ามันก่อไผ่เตี้ยมอยู่ ข้าวหลาม
แม่น แล้วมื้อเย็น ได้เขาใหม่พามาเผาข้าวหลามพี่น้อง มื้อนี้กับเพิ่นก็มาดูดแล้วข้างกันเพิ่นมาดูดแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าของเฮายังบ่ทันได้ดูด
ต่อคิวที่บ่ต่อคิวรถนะเขาเอิ้นนะ
แม่น ดูดเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ ใส่รถเกี่ยว
บ่ได้คนเกี่ยวอยู่
บ่ได้ใส่คนเกี่ยวเด้ คนกัน หานั่น หาคนมาเกี่ยวก็ยากยากเนาะ
ช่วงนี้มีรถแล้วก็เอารถรถแล้ว
คิดฮอด
แม่น
คิดฮอดสมัยแต่กี้เราเกี่ยวข้าวเนาะ
เกี่ยวใส่กันหน้าผู้นั้นหน้าผู้นี้
อืมม่วนแหละ
อืม
ม่วนแหล้ว มะลีนอนอยู่เทิงพี่เอื้อย
อืม
มันไปซ้ายบ่ติ
เออ
บ่ได้นอนอยู่หมู่พี่ตีเลย
ว้าวพี่น้องมึงเด้อพี่ตอนนี้ ถกจุ่มบ่ติจุ่มถกบ่ติ
นี่บ่
ว้าวเออ
ขอได้นี่
ว้าว
อืมเนื้อพลอยดีเนาะ
พลอย
ว้าว
มาครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีโอ้ปวดหลัง
จุ่มน้ำจิ้มเพียไป เบิ่งไกลๆพี่น้อง
เก่งไรกับปวดหลัง
เก่งเฮ็ดหยังอ่ะ
จักตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นว่าซ่าน อร่อยนัวตื่นเต้น เฮาสิเป็นหยังอะ
โดนๆได้ออกบ้านเทื่อเนาะ
เก่งตัวมาหน้าคนอื่น
แม่นบ่
น่าจะของว่าสิตีลังกาว่าติ
ซดน้ำซุปพี่น้อง
ลมมายามใดเป็นหยังคือแสบหน้าวะ หน้าแตก
ฮะ เอ้ย ระวังไว้โลดให้มันแสบอ่ะ
ถืกลมหนาวว่าติ
อ๋อ
แสบอีหลีเนี่ย
สมัยแต่น้อยเนาะว่าแม่นอัน
ปากแตกมันเคิมๆล่ะ สุบๆเนาะ
ว่าแม่นอันดินแตกคืบเว้ย
อืม
โอ้บ่มีเงินซื้อครีมเนาะ
จักอันจักมองนี้เนาะจักนี้เนาะจักตรงมองนังเอาหยัง
บ่มีเงินซื้อครีมเราแต่กี้เอาน้ำมันหมูทา
เธอเอาหยัง
อันน้ำมันบักกอก
เออน้ำมันหมูกรอบขวดละจัก
อืม
ขวดละ 8
บาทวะ
เธอเอาหยังกระดาษเอากระดาษ
บาท แม่นหากระดาษ
กระดาษให้นั่งเลย อืม ปาดพี่น้อง
แต่กี้ครูบ่ให้ทาเดะอันอยู่อั่นหม้องหยุดเรียนน่ะแต่น้อยน้อยดอกว่า
นี่แฮง
เอาบ่
โอ้เอาก่อนเอาก่อน
เอาน้ำมันบักกอกน่ะ เพิ่นบ่ให้ทาเพิ่นให้ทาครีม
อืม
มันตีเสยบ่มีเงินเนาะครีมตั้ง20กว่าบาทมีเงินอยู่8บาทเอง
อืมหมอฟดเรื่องเลยพี่น้อง
ลางเทื่อน่ะก็เอาบ่อยู่เด้อจะบอกให้เด้อคันมันหนาวคักๆ
แม่นแต่กี้หนาวอีหลี
จักน้ำจักหยังละลูบไป อืม
เจ้าสุดยอดเลย เอาผักใส่เด้อเฮาเด้อกินแต่เนื้อเด้อผักเหลือ
อืม แม่น ผักเหลือเอามาผัดว่าติ อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้สุปสุป สุปอร่อย
เออเอาผักใส่
ผักบุ้งเนาะ
เอาวุ้นเส้นบ่หนู
เอาเนื้อออกก่อนบ่มันสิบ่ทับ
เซนเดย์อยู่หั่นเด้
บ่เอาบ่
เนื้อบ่
อันใด
คีบเนื้อออกก่อน
เอาแม่คีบเลย
หรือมันเบิดละ
บา เออหักเอาใส่เนาะ เด้
อืม
เอาขึ้นรถ
เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตร
อืมเอาขึ้นเลย
อืม
พู้นแหล้วมีการเปลี่ยนชุดพู้นเด้อพี่น้อง
เปลี่ยนสูทบ่ถอดเสื้อกัน
อืม
เอาไปซั่นน่ะมันหนาว
เอาชุดมาอยู่บ่
อืมบ่
มาชุดเดียว เอามาชุดเดียวว่าติ น้ำผักมันออกนี่หวานเป็นหยังแน่นี่ต้องใส่น้ำตาลยากเลย
ลืมข้าวเราเอาน้ำมะพร้าวเนาะ
อืมน้ำมะพร้าวก็อยู่หั่นเกือบมีต้นมะพร้าวแต่บ่รู้ว่ามีหน่วยบ่
มีหน่วยบ่ล่ะ
มันก็เลยบ่ยังว่า
เห็นเพิ่นใส่แต่จุ่มปลาหรอวะแจ่วฮ้อนบ่รู้ว่าเพิ่นใส่บ่
อืม จุ่มใส่เบิด
เอาบ่เนี่ย
ได้เอาใส่ไหม บ่ต้องใส่เออ
นี่ไผมักเส้นก็กินเส้น
เหี้ยเนื้อเบิดถาดนี่เราก็สินอนวันตั่ว
อืมนอนเว้นแล้วก็ลุกขึ้นมากินต่อตัวพี่น้อง
แม่น
หาเมนูใหม่มากินบัดนี้
อืม
เออ
เราไปเบิ่งสระเดี๋ยวเราไปเบิ่งอันสระเนาะว่า
เอาจั่งซี้แหน่ะ
เฮ้ย
อืม
อ๋อ
ว่ามันเป็นตาลงได้บ่แต่ว่า
โคกก็มีตำบักหุ่งตั่ว
อืมแม่น
เธอต้องไปซาวเบิ่งก่อนว่ามันลึกบ่น้ำน่ะ
แม่นแม่น
มันลึกบ่ แล้วเอาเหอะลงเด้
เลิกบ่ว่าดอกย้านเหือะนี่นะ
อืมย้านแม่นอยู่
แหของเหือะนี่ยากเดะ
หมายคน
เอาแบบ
ลักแล้วคนมักลักหลายเนาะเราก็เอาลงตัวโตนบ้ามเลยอะ
เอาอิหยังคือมาหาลักของกัน
เอา
มันเบิดสมัย
ก็สิอยากได้เห็นตัวข่อยลัก
มันสมัยใหม่แล้วเดะเนี่ย โอ้
เอาอีหลีตัว คนมักได้เลยคนอยากรักของหมู่นะ
โอ้ ค่าอาหารกับเฮากับมาเอามาลงมาเกลือไว้อยู่
เที่ยวมาเกลือเที่ยวมาหาว่าหันปลาข้างอยู่บัก ว่าแม่นบัก3 40 50ตัวพุ่นนะ
เห็นใจกันในเด้อคนรักก็ได้
ปลาข้างเอามาลงพอแล้วได้จากน้ำโขงนะเราได้จากน้ำโขงแล้วเราเอามาลงไหมจ้ะตัวน้อยตัวนึง
ปลาข้างเอามาจุ่มเนาะ เมนู
บัดเทื่อเอามาสูบบ่ซ่านเหลือบ่ฮอด10ตัว
เป่ากันได้มันฮอน <laughs> ข้างๆนี่ก็เป็นซ้วยด้วยพี่น้อง
น้ำสวยแม่น้ำสวยน้ำแต่ว่าเฮาเอิ้นน้ำสวยเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นน้ำถ้วย
น้ำซ้วยกับสิมีปลา
แม่นโอ้
มีเท่าพี่น้องนา
เท่าน่ะเดี๋ยวคันนะคันเท่าขึ้น เดี๋ยวเซียน
หาเบิ่งหน้าเพิ่นเนาะ
สิพาพี่น้องมาเอาเท่าพี่น้อง เพราะว่าพ่อเราเป็นคนมันมักไปเอา
มาหาเท่าเก่ง
แม่นแล้วเท่าที่ไปเอานี่ ที่เราไปเอานี่แซ่บ
เสย
แม่นแซ่บเสยสูบ่แม่นเท่าอันกระยึกกระยื้อได้พี่น้องกะเท่าอันเท่าอยู่ตรงใต้น้ำพู้นเด้
มุดน้ำลงไปเอา
แม่นเราต้องมุดน้ำ
เอาไม้ลงไปคีบเอา
เอาในน้ำลึกหั้นนะว่าเท่าไปน้ำไหลที่มันน้ำไหลน้ำลึกเหมือนไปซ่าวเอาเทิงๆกันเด้อพี่น้องเอ้ยมันบ่เป็นตะกินเด้อ
อ๋ออันนี้เขาเอิ้นเนื้อหยังก่อนเนี่ย
ฮะหางแขหางแขติดมันพี่น้อง
เอาอีแขวะเนี่ย
เนื้ออีแขการปลูกพริกเนี่ยผู้ใดปรุงมันก็แสบแล้ว
ถ้าบ่อัน
ผู้ใดปรุงอ่ะ
ถ้าแบบเหตุการณ์ดีๆเนาะส่วนให้พี่น้องส่วนพี่น้องมากิน
เนาะ
อยู่ไฮอยู่หน้ามันคือสมวนเนาะ
แม่น
โอเคเองเลยเนี่ย
เขาเรียกหยังอะ meeting ปาร์ตี้จังซี่นะเนาะ
ลมเย็นสวยๆอีหลีพี่น้องบ่เนี่ยสังเกตเบิ่งผมเลย
บ่ดอก
บ่ได้เปิดพัดลมเด้อเนี่ย
บ่ดอกเอิ้นพี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอย มาดำหน้าซอย
ยามนี่ยามเกี่ยวเขารถเกี่ยวนี่คิวบ่ว่างนะตะกี้นี่คนนี่คิวบ่ว่างทุกมื้อนี้รถเกี่ยวคิวบ่ว่างนะ
ก็ย้อนว่าคนบ่ค่อยว่างเลยค่อยรถเอา
แม่นแล้วบัดนี้มันเร็วจังซี่นะก็บ่เมื่อยกันนำจังซี่นะ
แม่นอ๋อ
มาอะไรไกลบ่
มันสิบ่ได้กินต้มไก่บ่นอมื้อนี้เนาะเป็นจังซี่เนาะ
อย่าว่า มาหน้าคือมีแต่แนวกินกันเนาะบัดนี้
บ่อึดเนาะ
เอา ไข่บ่ มันอันนั้นบ่
ของแท้ว่ะ มา
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
เลือกเนื้อได้พลอย
เนื้อหางอีแข่
รถผู้ใดมาอีกมื้อนี้
จะมาดูดเขา
โอ้ พวกเจ้าก็ขับค่อยๆ แหน่ ที่บอกอ้างเพิ่นหลายนะ เพิ่นสิ
บรรยากาศก็ดี
โอ้
เอา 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 เอา
เด้
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้อยู่ ได้อยู่แบบนั้น
เอานี่ เธอเอานี่
เอาแบบนี้ก็ได้เนาะ กล้องค่อยเห็น
เออ กล้องก็เห็น
เอาบ่
เห็นบ่พี่น้อง ตั้งใจวางแผนไว้เด้เนี่ย
บุบมันหนึ่งเนาะ
พากันมีหม้อ แต่ว่าอันเตาอยู่
บ่แม่น หน้า เตาน่ะ ไปอันอยู่ร้านน่ะ มันบ่มีแหมพี่น้อง มันอันน้อยๆ เนาะ เอาเจาะหั้นนะ เป็นตาบ่ทันใจ
ย่านไฟบ่
เบอ เฝ้า
เอาแม่ เอาแม่
ใส่แบบ
เนื้ออีแข่
เตาบ้านเฮาเลย
หางอีแข่
เออ จะเว้าเรื่องตลกให้ฟัง
เอามา
แต่ว่า นางก็เป็นอัน FC อยู่ช่องพี่นี่แหละ เป็นหมู่มาจากอันกรุงเทพฯ คันมาปั๊บนี่
หมู่นำกันนี่บ่
เรียนนำกันแหละ คันมาปั๊บนี่นางสิโทรหาเอื้อยโลด
หมู่สมัยเรียน
บาดนี้ มื้อนั้นเอื้อยบ่ว่างไปหา เพิ่นเลยว่าเพิ่นอยากกินจุ่มจังซี่ล่ะ เพิ่นเลยว่าจะเอาเนื้อส่วนใดไปกินดีซั่น ก็เลยบอกว่า ไปเอาบอกเพิ่นว่าหางแข่เด้อซั่น เออ หางแข่ติดมันน่ะ เอาหม่องมันพลอยๆ ไปฮอดปั๊บ อันมีหางจระเข้บ่จ้า
หาอะไรก็บ่ได้ดอก
มีหางจระ
ถ้าเจ้าเบิ่งเด้อ เจ้าสิหัวบ่
มีหางจระเข้บ่จ้า เอาหางจระเข้นี่จ้า
เราไปซื้ออยู่ร้านเนื้อบ่
ไปซื้อร้านเนื้อ เอื้อยก็บอกร้านเนื้อ เอื้อยก็บอกว่าไปร้านใดร้านใดเนาะ
เออ
ในส่วนของเนื้อมันสิมีอันเพิ่นก็เอิ้นไปเนาะเสือ
เออ
เสือร้องไห้
เป็นซับ เป็นซับ
หางแข่ มีหยังอีก
ขาลังขาลาย อิหยังก็ว่าไป
ขาลังขาลายก็ว่าไปเนาะ
ใบฮ่องใบพายก็ว่า
ใบพายอิหยังก็ว่าไป
เขาเอิ้นนะศัพท์ของคนกินเนื้อนะ
หางแข่
จระเข้
หาง
อัน เอาหางจระเข้นะจ้า ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า เพิ่นเอามาสอนให้เฮาฟัง เออ ก็หัวว่าซั่นน่ะ เขาขายให้บ่บัดนี้ซั่น เออ คนขายเขาก็สิฟัง เขาก็สิพอเดาออกอยู่
มันก็อันเดียวกันละมั้ง เอิ้นแบบ เอิ้นภาษาไทยไง จระเข้ไงบ้านเฮาอีแข่ไง
แม่นๆ หางจระเข้ หางจระเข้เด้อจ้า อย่าเข้ามาด่าฉันเด้อ ฉันเว้าเป็นมุกขำๆเพื่อน
ขำๆ คลายเครียดกันนะ
ไปสดอีกคำหนึ่ง
เธอว่าเหลือหยัง เหลือหยัง
เหลือแต่ใบตองพี่น้อง ป๊าด พากันกินได้จั่งใดเนี่ย ถาดบักใหญ่ เนื้อจักโล โลหนึ่งบ่
ลูก
หรือว่ามันเหี่ย
เธอเอาไปเสื่องไว้ไส
เหี่ยลงกองตารางบ่วะ
น้ำถุงบ่
โอ้ย อยู่ในท้องเขาตัวนี้ <laughs> แซ่บแซ่บ อู้ สุดยอดเมนูจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มเนื้อเนาะพี่น้อง เนื้ออีแข่
เนื้อหางแข่ เนื้ออีแข่
สุดยอด สุดยอด บรรยากาศดีๆ อยู่หน้า
ครับ
ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะ สำหรับจิ้มจุ่มมื้อนี้แซ่บแซ่บ บรรยากาศก็ดี
แล้วแล้วสิเฮ็ดเวียกซอย
มาซอย บ่ ตอนเฮ็ดเวียกนะ เฮามาซอย ซอยอันกิน
กินแล้วแล้ว ยามเพิ่นลงเวียกเฮาก็เมือ
นอนเว็น
นอนเว้น นอนเว้น
เว้าเล่น
เว้าเล่น
มีเวียกเอิ้นเด้อ มีเวียกเอิ้นเด้อ
แม่น
สิมาเฮ็ดซอยดอก
ไปเนาะ มื้อนี้ก็ได้
ไป เฮา
สุดยอดเฮา
ไปแล้วจ้ะพี่น้อง อิ่ม สิพาไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้ะ เอาดีกว่า
ตำอยู่ว่าบักหุ่ง
ตำ
ตำอ่ะ
ตำ
เดี๋ยวพ้อคลิปหน้าตำบักหุ่งมื้อนี้ ไปเลาะ
จักหน่อย
จิกจักหน่อยครับ
ไปเลาะก่อน ให้มันท้องลงก่อน
คูสาก็มีพี่น้อง
แม่น สิไปตำอยู่พุ้นล่ะ คูสาพุ้นล่ะพี่น้อง
แหเฮาก็มีตัวเนี้ย
แม่น ไปอันนั้น สิไปย่างเบิ่งน้ำก่อนว่ามันเป็นตาหว่านแหบ่พี่น้อง
แม่น
เอาไปซะนะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า ทั้งสามช่องนี่ล่ะ
ครับผม
ทั้งสามช่อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเนาะ
แม่น
มื้อนี้เฮาก็สิได้ไปทุ่งไฮ่ทุ่งนา
แม่น
ไปหาเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นะ
หาเบิ่งแนวกินอีกก่อนกินของก็แล้วเว้ยเนี่ย
จ้า ค่ะ
ว่าบ่ได้แล้วพี่น้องนี่แหละ อิ่มแล้วก็นอนเปลตัว
<laughs> มีคนละเปล มีสองเปล บ่าวยิ่งชุมกันเอาสองสามคนเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อนจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ อย่าลืมเด็กน้อยเด้อ
อย่าลืมแซ่บเสยสูเด้อ
อย่าลืมปะไปเลาะเด้อจ้า
ไปแล้วจ้า
อย่าลืมจิ้มจุ่มพี่น้อง
แซ่บแซ่บเดี๋ยวแห้งแล้วมั้งนี่ ปงปงปง
เอาปงปงไปไปใหม่